ตกถังผสมช็อกโกแลต คุณแม่ลูกสองไม่รอด คนงานที่โรงงานช็อกโกแลตในรัสเซียได้ตั๋วไปสู่โลกหน้าเร็วกว่ากำหนด หลังตกลงไปในถังผสมแล้วก็เสียชีวิต รายงานของสื่อรัสเซียกล่าวว่า Svetlana Roslina คุณแม่ลูกสอง ได้ทำโทรศัพท์มือถือของเธอตกลงไปในถังช็อกโกแลต ที่โรงงานขนม Sergiev Posad ใน Fedortsovo ตั้งอยู่ราว 129 กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงมอสโก คุณแม่วัย 24 ปีรายนี้ได้พยายามที่จะเก็บเอาโทรศัพท์ของเธอขึ้นมา แต่กลับพลัดตกลงไปในถังแทน แล้วก็ถูกปั่นเสียชีวิตอย่างน่าสงสารทว่าอีกรายงานหนึ่งกล่าวว่าเธอเสียชีวิตขณะเทส่วนผสมลงไปในถังต่างหากเล่า พนักงานที่โรงงานกล่าวว่า เฉพาะส่วนขาของเธอเท่านั้นที่ยังคงเหลืออยู่ในถังผสม เหยื่อรายนี้ทิ้งความเศร้าไว้ให้กับวลาดิเมียร์สามีของเธอ และลูกชายหญิงคู่หนึ่ง ตำรวจรัสเซียกำลังตรวจสอบสาเหตุ แต่ค่อนข้างชัดเจนว่าเธอได้เสียชีวิตโดยช็อกโกแลต